สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนาะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม หลังจากที่จบคอนเสิร์ตของคืนวันที่สาม ที่ลาดริมล่างเนาะพี่น้อง ซึ่งเป็นการแสดง ของ ไอ้บอสบอยและกะแอนอรดีเนาะพี่น้อง ในการแสดงมีการถามแอนอรดีว่า ถ้ามีพรวิเศษอยู่สามข้อ แอนอรดีสิขอหยัง พี่น้องเอ้ย หวานใดหวานดีหวานบ่มีแนวคือ แอนอรดีตอบว่าอยากได้พ่อของลูก ด้านทีมงานก็เลยแซวว่า อยากได้พี่บอยแมนบ่ แล้วนางก็ได้เขินอายไปเป็นภาพที่ หังว่าเกินคำบรรยายของ เอฟ ซี พากันหวานจนน้ำตาลแทบสิ คือว่า หมดแทบสิไตเวทีเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง แล้วที่นี่เฮาก็เลยสิมาเว้ากันเรื่อง ขังว่าเป็นคู่รักที่สร้างปรากฏการณ์ ความฮอตความปัง อย่างที่บ่เคยเกิดขึ้นในวงการหมอลำ คลิปนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเส้นทางความฮักของทั้งสอง ว่าเกิดขึ้นเป็นมาจังใด เป็นหยังจังปล่อยเวลาให้เนิ่นนานมาคักปานนี้ แอดมินก็เลยสิขอยกเอาบทสัมภาษณ์ ของแอนอรดีและกะบอยศิริชัย มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน แอนอรดีนี่หลงรักบอสบอยตอนใด เป็นคำตอบ ที่ว่าสร้างประวัติศาสตร์ แอนบอกว่า บอสบอยศิริชัยนี่เป็นคนที่จริงจังกับคำเว้าเจ้าของ อยู่ๆมื้อหนึ่งนี่บอยศิริชัยก็ได้มาบอกกับแอนว่าแอนฮู้บ่ว่ามีคนดูดวงให้อ้าย ว่าอ้ายสิได้แต่งงานกับแอน แอนก็ตอบว่าอย่าสว่าเถาะมันเป็นไปบ่ได้ดอก แล้วแอนก็ได้หัวเราะเพื่อสิกลบเกลื่อนเนาะพี่น้องแล้วบอยก็ตอบว่า อีหลีแต่อ้ายก็บ่ได้เป็นคนมักเบิ่งดูดวงปานใดดอกตอนแรก แอนนี่บ่ได้มักบอยเด้ แอนบ่ได้มักบอยเพราะว่า แอนนี่ มองบอยว่าเป็นคนที่ว่าหน้าตาดีแล้วก็เป็นเจ้าของวง เนาะพี่น้องแล้วก็ได้ยินหมู่พวกในวงการหมอลำมาเว้าให้ฟังอยู่เสมอว่าบอยศิริชัยนี่เป็นคนที่ว่าค่อนข้างสิเจ้าชู้ค่อนข้างสิเจ้าชู้เนาะว่าง่ายๆว่าคาสโนวานั่นน่ะเนาะพี่น้อง ตอนแรกนี่แอนบ่ได้มักบอยเด้อพี่น้องเพราะว่าย่านหยัง ย่านบอยนี่มาตั๋วเจ้าของ เนาะ ย่านบอยนี่มาตั๋วเจ้าของหวังสิมาเกาะกระแสเจ้าของบ่เพราะว่าช่วงนั้น แอนอรดีก็ได้อยู่กับปฐมบันเทิงศิลป์นี่ก็เริ่มมีชื่อเสียงแน่แล้ว แต่ว่าสำหรับบอยนี่ก็เพิ่งสิได้ออกจากวงระเบียบวาทศิลป์ก็ได้มาสร้างวงของเจ้าของแฟนคลับหรือว่าคนติดตาม แฟนหมอลำนี่ก็ยังบ่ทันหลายหรือว่าบอยนี่สิมาเกาะกระแสเจ้าของหรือเปล่าก็เลยคิดไปต่างๆนานาเนาะพี่น้อง แล้วก็บอกเจ้าของว่า มันบ่แม่น ในใจเจ้าของนี่บ่ได้มักคนแบบนี้ แล้วก็ได้สร้างวีรกรรมกับบอยนี่ไว้หลายพี่น้อง หลายเลย จังยกตัวอย่างก็คือบอยนี่นัดแอนไปกิน ไอ้อยู่ร้านกาแฟจังซี่เนาะไปนั่งคุยกันอยู่ร้านกาแฟเนาะจังซี่ แล้วก็ ด้วยความที่ว่าเจ้าของก็เป็น คนรุ่นน้องแล้วก็อายุน้อยกว่าก็ บ่อยากปฏิเสธ แต่ว่าในใจนั่นคือว่าตัวสิตัวบอยวันเถาะสิไปนี่กะว่าให้คือในหนังไหม สิให้บอยศิริชัยนี่ไปนั่งท่าบ่โดนแล้วก็คือสิหนีจังซี่นะแต่ว่าแอนก็ไปอยู่ได้มื้อนั้นก็ได้แอนก็ไปอยู่แต่ว่าไปหลบอยู่หลังร้านก็นั่งเบิ่งอยู่ห่างๆ จนว่า บอยศิริชัยนี่ก็บ่หนีไปไสท่าอยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง จนว่าแอนนี่ต้องออกมาเนาะพี่น้องแล้วออกมาว่าเอ้ามานั่งท่าเฮ็ดหยังคือบ่กลับไป แล้วก็บอยก็ว่า บ่ท่าจังใดก็นัดกันแล้วจังซี่เนาะพี่น้องหลังจากนั้นก็เลยเกิดความเห็นใจ เริ่มสิเห็นใจ กับ ไอ้คนคนนี้หรือว่าบอยนี่ล่ะ และเวลาที่มี คนมาเชียร์นี่ตอนแรกๆนี่มีคนมาเชียร์ว่าเออพี่บอยกับพี่แอนนี่เหมาะสมกันเนาะจังซี่แอนสิฟ้าวตอบเลยว่าโอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ดอกมันคนละทางกันเนาะพี่น้องเพราะว่าแอนนี่บ่ได้มัก บ่ได้มักเล่าเลยแหม จนว่ามาถึงมื้อนึงจนได้มาได้ยินคำนี้ คำที่ว่า ไอ้ อ้ายนี่ไปเบิ่งหมอดูมานี่ หมอดูว่าสิได้แต่งงานกับแอน บัดที่นี่แอนก็เลยเริ่มคิดย้อนหลัง สำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาบ่ว่าสิเป็นในคลิป ในไอ้ข้อความก็ดีหรือว่าสิเป็นไลฟ์สดก็ดีแล้วก็มาไล่เบิ่งเออแล้วก็มาเรียบเรียงเหตุการณ์ ว่าการที่บอย เฮ็ดแบบนี้หรือว่าเว้าแบบนี้เออหรือว่าเขาสิมักเฮาอีหลีเพิ่นเด้ <laughs> ปานในหนังเนาะพี่น้องเพราะว่า แอนนี่ เคยเฮ็ดอีหยังกับเพิ่นไว้หลาย ตัวก็มี นัดแล้วบ่ไปก็มีเว้าบ่ดีกับเพิ่นก็หลาย พอตั้งแต่มานั่งไล่เบิ่งทบทวน แอนนี่แอนอรดีนี่ถึงกับนั่งไห้เลยเด้อพี่น้องนั่งไห้เลยเพราะว่าเรารู้สึกเสียใจ เราได้สึกเสียใจว่าเออคือเฮ็ดกับเพิ่นคักปานนี้จังซี่นะหรือว่าเพิ่นสิมักเฮาอีหลี เพราะว่าได้ยินคนเว้าไว้หลาย เนาะหรือว่าเฮาสิลองเปิดใจลองเบิ่ง เราเปิดใจลองให้เราได้พิสูจน์ตัวตนของเรา ว่าบอยนี่จริงจังส่ำใด ตอนแรกก็คิดว่าบอยนี่มาเกาะกระแส เออเนาะ แล้วก็หลายๆอย่างแล้วบอยรักแอนตอนใด รักแอนตอนใด บอสบอยได้ตอบว่า มันอาจสิเป็นโชคชะตา เคยพ้อกันดูตอนแอนอยู่ประถมบันเทิงศิลป์นี่ ก็แต่ก็บ่กล้าเว้า เพราะว่าคล้ายๆกับว่าย่านน้องเขาว่า เฮานี่ติ ไปหลอกไปตั๋วเพิ่นไปหวังเกาะกระแส น้องแอนหรือเปล่า แล้วก็หลังๆมานี่บอยก็ได้ออกมาทำวง ก็ยังบ่กล้าชวนแอนมาอยู่แต่ว่าในใจนั่นอยากสิชวนแอนมาอยู่มาร่วมวงกัน ก็กลัวว่าสิพาน้องนี่มาลำบากเพราะว่าหัวตะตั้งวงใหม่งานก็บ่หลาย พอมีโอกาสได้พ้อกันดูๆก็เริ่มมีความสนิทมากขึ้น จนบอยนี่กล้าเว้าออกมา นั่นล่ะคือประโยคแรกพี่น้อง พอคิดว่าถ้าบ่เว้าแล้วมันก็บ่แล้ว มันคาอยู่ในใจนี่ แอนนี่เป็นคนที่น่าเห็นใจบอสบอยบอกเลยว่า แอนนี่เป็นคนที่น่าเห็นใจ เพราะว่าเท่าที่หูจักกันมานี่แอนก็เจอปัญหามาหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นดราม่า เออแต่ว่าแอนนี่เป็นคนสู้เป็นคนสู้ชีวิต เป็นคนที่บ่ใครเว้า จนว่าหลังๆนี่คบกันมา ก็บ่แม่นว่าคบแบบเด็กน้อยเพราะว่าอายุก็ สมมาพาควรแล้ว พ่อนี่ก็ได้ติดต่อเขาเขาทางแม่เขาตามตอกออกตามประตูเนาะพี่น้องสำหรับบอสบอย ก็ได้ไปพ้อกันกับแม่ของแอนนี่ก็หลายเทื่ออยู่ จนว่ากล้าเปิดใจเว้าพุ่นละเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ได้คุยกันกับแม่แอนเป็นระยะระยะ ถึงทางโทรศัพท์แล้วก็พ้อหน้ากันก็ดี แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าแม่ของแอนนี่เป็นฝ่ายหญิง อ่าเพิ่นก็เว้าหลายบ่ได้มันสิเข้าเจ้าของ แม่แอนก็ได้บอกแค่บอกว่าเบิ่งๆกันไปคบๆกันไปก่อน เป็นผู้ใหญ่เว้าหลายบ่ได้ แต่ว่าแม่ก็เบิ่งอยู่ห่างๆว่ามันสิมีอิหยังเสียหายบ่ถ้าเกินเลยไปเพิ่นก็สิเข้ามาตักเตือน เพราะว่าในใจเพิ่นก็ย้าน เจ้าของนั่นเป็นฝ่ายผู้หญิง ย้านพ่อชายนี่มาตั๋วมาหยังจังซี่เนาะพี่น้องเพราะว่าผู้หญิงนี่มีแต่เสีย สมมุติว่าคบๆกันไปเลิกกันไปผู้เสียก็เป็นผู้หญิง แต่ว่าแม่ก็ได้ให้คำปรึกษาหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง แต่ว่าเรื่องในวงนี่แม่ของแอนก็ได้บอกว่าให้บอยเป็นคนตัดสินใจเพราะว่าบอยก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เนาะเพิ่นบ่อยากไปก้าวล่วงหม้องนี้เดี๋ยวสิกลายเป็นว่าเขาไปยุ่มย่ามเขาไป ไอ้เป็นผู้ควบคุมจังซี่มันบ่แม่น แล้วก็สุดท้าย แอนก็ได้เว้าว่าอยากให้แฟนคลับเข้าใจ เพราะว่าก็ฮู้ๆกันอยู่ เนาะพี่น้องแต่ไงจี้เพิ่นก็อาจสิมีแฟนอยู่แล้ว ก็อยากให้แฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี เข้าใจแอนแน่เข้าใจบอยแน่อยากให้ เอฟ ซี นี่อยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าแอนก็อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง ช่องทั้งเพจและก็ทั้งหน้าฮ้านเวทีหมอลำ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับแอนอรดีกับพี่บอยศิริชัย แอนบอกว่าถ้าบ่มี เอฟ ซี หรือบ่บ่มีแฟนๆบ่มีคนเบิ่งก็คือสิบ่มีแอนบ่มีบอยบ่มีบ้าน เอ บี ขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องที่ให้การ support แอนกับบอยตลอดมา นี่แหละพี่น้องนี่คือเส้นทางความฮักของทั้งสองนี่คือเรื่องเล่าโดยย่อ เนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับคู่มือนี้ ก็มีการถ่ายทอดออกทางไลฟ์สดด้านหน้าเวที ก็คือสิเห็นกันแล้ว เพิ่นได้ส่งมอบความสุข ให้กับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หากว่า เห็นเห็นเพิ่น มีความสุขเฮาก็มีความสุขบ่ไปดราม่าบ่ไปก้าวล่วงเนาะพี่น้องเพราะว่าง่ายๆกันเบิดแล้ว ก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อหวังว่าพี่น้องก็คือสิเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องทั้งสองสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตาม แอดหวังว่าคือสิมีข่าวดีอยู่ไวๆนี่เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าแต่แอดดอกทั้ง เอฟ ซี ก็ดีบ้าน เอ บี ก็ดี เนาะในใจคือสิรุ่นว่าแม่นสิบ่ทันแต่งก็อยากให้บอยนี่ไปขอแอนไว้ก่อนได้บ่ คือว่าขอให้ขอให้สมใจ เอฟ ซี แหมในใจอ่ะ ในใจน่ะอยากอยากเห็นภาพนั่นซะก่อนนั่นแหม แต่ว่าเสียรถว่าแอดเสียแอดรถว่าพอได้หนึ่งก็สิเอาสองละ เอฟ ซี ดิ แต่ว่าตอนนี้ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายว่าอยากเห็นบรรยากาศที่ว่าบอยไปสู่ขอแอน เนาะพี่น้องเอ้าเรื่องเล่าสิเป็นจังใดนั่นคือเรื่องของอนาคตแต่ว่าเฮาก็อยู่กับปัจจุบันตอนนี้ เฮาฮักเฮามักเพิ่นจังใดก็สร้างเฮาก็อยู่ในขอบเขตของ เอฟ ซี สำหรับผู้ที่บ่มักก็ขอให้อยู่ในขอบเขตคือกันอย่าไปคุกคามเพิ่นเนาะพี่น้องบ่มักก็เลื่อนผ่านบ่อยากเบิ่งวงนี้ก็บ่ต้องเบิ่งก็แค่เลื่อนผ่าน เบิ่งวงที่เฮามัก นั่นมันจังถือใจเจ้าของอย่าไปดราม่าอย่าไปหยังอย่าสิไปว่าเจ้าของมักวงนี้ล่ะสิไปว่าให้วงนั้นอันนี้มันบ่แม่นพี่น้องคิดลึกๆคิดใส่ใจเจ้าของ อย่าเพิ่นบ่มีผู้ใดอยากให้ผู้ใดมาว่าให้เจ้าของดอกนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ชอบใครเชียร์ใครเชียร์ไปได้เต็มที่ แต่อย่าไปคุกคามคณะอื่น นี่คือจากใจแอดมิน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มานำเสนอเรื่องเล่าหรือว่าเส้นทางชีวิตของทั้งคู่ เส้นทางความรักของทั้งคู่มาให้ถ่ายทอดให้กับพี่น้องได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้แอดขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ